สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นนะคะ เลขเด่น เลขเด่นเลขมงคลนะคะ เลขมงคลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เอาเลขเด่นเลขมงคลมาให้ท่านผู้ชมพิจารณา เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เลขเด่นเลขมงคล งวดนี้ เด่น 3 นะคะ เด่น 3 แล้วก็ 4 เด่น 3 แล้วก็ 4 3 นั้นก็มี 35 36 37 38 นะคะ 4 นั้นก็มี 43 45 47 48 นะคะ เลขเด่นเลขมงคลงวดนี้ แอดคิดว่าคงจะเข้า 100% นะคะ โดยเฉพาะเลข 37 นะคะ 37 กับ 35 เนาะ 37 กับ 35 ก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขเด่นเลขมงคลงวดนี้ เด่น 3 มากที่สุดนะคะ ส่วนใต้นั้นเด่น 8 ถ้า 8 ก็คงจะเป็น 85 เนาะ คงจะเป็น 85 ถ้า 3 ก็คือ 35 นะคะ 35 แล้วก็ 37 นะคะ นี่คือเลขเด่นเลขมงคล ที่ว่าทำไมถึงมี 37 เพราะว่าไปตรงกับเลขในฝันนะคะ เลขในฝัน แล้วก็เลขบัวหลวงนะคะ บัวหลวงลูกเทวดานะคะ นี่คือเลขเด่นเลขมงคลเนาะ นี่ค่ะ ลูกเทวดาเด่น 7 บัวหลวงเด่น 3 นะคะ นี่คือเลขเด่นเลขมงคล เด่น 3 นะคะ โดยเฉพาะเลข 35 กับเลข 37 เนาะ ซึ่งไปตรงกันกับหลายสำนักเนาะ ไปตรงกันกับหลายสำนัก ก็ให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดู เลขเด่นเลขมงคล แล้วมาดูอีกสำนักหนึ่งนะคะ ที่มา 3 เนาะ แอดก็เลยไปเม้นไว้ที่เลข 3 นะคะ ไปเม้นไว้ที่เลข 3 นี่คือเลขเด่นเลขมงคลนะคะ ถ้าท่านชมเลขเด่นของแอดประจำแล้วก็เอาไปพิจารณานะคะ เอาไปพิจารณา ซึ่งเป็นเลขเด่นที่แอดสรรหามานั้น จะเข้านะคะ จะเข้า งวดนี้ แอดว่า 3 มาบนแน่นอนนะคะ หรือ 3 จะเด่นมากที่สุดนะคะ ก็คือเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง 3 เลขในฝันนะคะ เลขในฝัน เด่น 3 รอง 2 แล้วก็ไปเต็งที่เลข 3 นะคะ ไปเต็งที่เลข 3 ก็ขอให้ท่านเอาไปพิจารณาโดยเฉพาะเลข 37 เนาะ เลข 37 แอดคิดว่าคงจะเข้านะคะ เลข 37 คงจะเข้า เพราะว่าก็มาตรงกับหลายสำนักเนาะ เลข 3 นะคะ เลข 3 ถ้ามา 3 นะคะ ก็มี 36 นะคะ 37 แล้วก็ 30 36 37 แล้วก็ 30 แล้วก็ให้ท่านมาพิจารณาตรงนี้นะคะ ที่ว่าเลขมา 3 กับ 7 นะคะ เลขมา 3 กับ 7 ก็คือ ลูกเทวดานะคะ ลูกเทวดาให้มา 3 ขออภัยค่ะ มา 7 นะคะ มา 7 ก็มี 47 57 บัวหลวงให้มา 35 นะคะ 35 กับ 37 เลขเด่นงวดนี้นะคะ เข้าแน่นอนก็คือเลข 3 เนาะ เลข 3 กับเลข 7 นะคะ โดยเฉพาะเลข 37 73 37 73 นะคะ เข้าแน่นอน ก็ลองเอาไปพิจารณาดู เลข 3 มาแน่นอนนะคะ 3 มา 100% โดยเฉพาะเป็นเลขของติ๊กฮีโร่เนาะ ตัวหนังสือสีขาวนะคะ หลัก 7 นะคะ หลัก 7 นี่ค่ะ ตารางสูตรล็อกนะคะ สูตรล็อก นี่ค่ะ สรุปนะคะ สรุปเลขในฝันนะคะ เป็นเลขเด่นของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เพราะว่าเป็นเลขที่ เลข 3 นะคะ 3 มา 100% นะคะ 3 มา 100% แอดก็เลยเอาเลขเด่น เลขในฝันของนิตยสารรวยรวย เอามาให้ท่านพิจารณาดู ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ เด่น 3 นะคะ เด่น 3 รองลงมาก็คือเลข 7 โดยเฉพาะเลข 37 นะคะ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดู แต่ว่าหลักร้อยนะคะ หลักร้อยแอดก็จะเอา 5 มาใส่นะคะ หลักร้อยแอดก็จะเอา 5 มาใส่ หรือท่านชอบ 9 นะคะ ก็จะเป็น 530 นะคะ หรือ 350 ก็ได้นะคะ นี่คือหลักร้อยนะคะ แต่ว่าหลักสิบก็คือ 3 นะคะ หลักสิบก็คือ 3 สำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล หลักสิบก็เป็น 3 เหมือนกัน แต่ว่าหลักสิบก็เป็นเลข 3 เหมือนกัน แต่ว่ามาเลขท้ายเนาะ หลักหน่วยเป็นเลข 5 นะคะ หลักหน่วยเป็นเลข 5 นะคะ ก็คือเลข 35 เนาะ เป็นเลขเด่นของติ๊กฮีโร่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้แอดคิดว่าเลขเด่นบนล่างก็คือเลข 3 แล้วก็เลข 7 นะคะ ส่วนหลักร้อยนั้นแอดคิดว่าเป็นเลข 5 นะคะ 357 นะคะ 357 เป็นเลขเด่นที่สุดของงวดนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ